สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอ่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Metaverse Talk นะครับ พอดีตอนต้นรายการเนี่ยเราก็ได้พูดถึงประเด็นร้อนในช่วงนี้เนาะ จริงๆประเด็นร้อนวันนี้เลยก็คือเรื่องของราคา Bitcoin ที่ร่วงลงแรงนะครับ แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยมีดูจะมีอีเวนท์ที่แรงกว่านั้นก็คือเรื่องของสรรพากรที่ออกมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับว่าประเด็นเรื่องของการเสียภาษีเนี่ยว่า เวลาคิดจริงๆเนี่ย เอ่อ คิดคิดภาษีคริปโตนะ ก็คือคิดเฉพาะ เอ่อ transaction ที่กำไร ก็คือถ้าเป็นภาษานักเทรดก็คือเรียกว่าไม้ที่กำไร ส่วนไม้ที่ขาดทุนเนี่ยก็ถือว่าไม่รับรู้ไม่มีอยู่อะไรเงี้ย ทำให้ก็มีประเด็นกันเกิดขึ้นว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันควรจะรวบทุกๆอันไม่ใช่เหรอมาคิดประมาณเนี้ย คือแล้วก็แล้วแต่ความคิดเห็นต่างๆนานากันไปเนาะด้วย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่พี่คิมสะท้อนออกมาก็คือด้วยด้วย โครงสร้างแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าอันหนึ่งแหละ คือเราคุยกันแล้วว่าเอ้ยคริปโตมันเหมือนเป็น เออเป็นเทคโนโลยีเนาะที่ถ้าเกิดว่าเอาไปปรับใช้กับไม่ว่าจะองค์กรไหนก็ตามถ้าคุณหาท่าที่อยู่กับมันได้มันอาจจะเป็นคุณอาจจะสร้าง S curve ใหม่กับอุตสาหกรรมนั้นได้เลย มันก็เลยเป็นประเด็นอย่างแรกว่าจริงๆแล้วอ่ะเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆอย่างอย่างหุ้นอย่าง capital gain อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่พูดใหม่อย่างหุ้นอ่ะมันเราไม่เคยเก็บภาษี capital gain เนาะแต่ว่าเอออยู่ดีๆก็เก็บเก็บตัวของคริปโตแล้วเก็บค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับทำให้ทำให้เออเมื่อเทียบกับหุ้นเนี่ยที่มันมีเต็มไปด้วยแบบบริษัทที่อยู่มานานแล้วแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมช่วงที่เราแบบช่วงที่ประเทศสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะที่แบบเติบโตขึ้นมาได้อะเออ เมื่อเทียบกับคริปโตแล้วอะณปัจจุบันอะคริปโตก็ดูจะมีรูปแบบนั้นเหมือนกันมีภาพแบบนั้นเหมือนกันถ้าเกิดว่าสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นนะเนาะซึ่ง ทางการสนับสนุนเนี่ยภาครัฐทำอะไรได้บ้างก็อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเรียกว่าคือส่วนใหญ่ถ้าอยากจะสนับสนุนอะไรอะเรื่องภาษีจะไม่คุยกันอยู่แล้วจะทำอะไรให้มันง่ายที่สุดอะเนาะตอนนี้ก็เลยมีประเด็นว่าเหมือนกับว่าทำไมทำอะไรก็ยากเหลือเกินสำหรับคริปโตอันหนึ่งเราส่วนอันที่สองเนี่ยที่ที่นักเทรดค่อนข้างจะกระทบเลยก็คือเอาถ้าไม่ได้มองภาพใหญ่ขนาดนั้นคือมันเหมือนเป็นการเขาเรียกอะไรเก็บภาษีที่ดูจะไม่ค่อยเข้าใจธรรมชาติของอาชีพอาชีพนี้เลยอาชีพแบบการเทรดพี่คิมก็เลยเปรียบเทียบว่ามันเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบถ้าถ้าทำ YouTube เงี้ยก็เหมือนเหมือนกับการบอกว่า เก็บภาษียูทูบเบอร์ก็คือเอาเฉพาะคลิปที่มันปังคลิปที่คุณคุณได้กำไรแต่ว่าคลิปที่แบบคุณลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยเออมันไม่ปังมันมันเสียเน็ตคิดแล้วอะว่ามันมัน มันเสียเงินอะก็ไม่นับอารมณ์ประมาณเนี้ยมันทำให้แบบเออมันดูจะแบบ การเป็นอาชีพนักเทรดอะมันดูจะไปต่อไม่ได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็เลย โอ้ชวนคุยกันว่า ด้วยด้วยความว่าโลกเก่าเป็นแบบเนี้ยคือถ้ามองภาพอื่นอะอุตสาหกรรมอื่นอะเกิดยากแล้ว ถ้าเป็นแบบเหมือนเป็นอุตสาหกรรมที่รัฐต้องหนุนนะเนาะแต่ด้วยความของคริปโตเนี่ยจริงๆคริปโตอะ บิตคอยน์อะมันโตมาโดยที่แบบไม่มีไม่มีใครสนับสนุนเลยนะจากหน่วยงานส่วนกลางเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะห้ามห้ามห้ามแต่ว่าก็โตมาต่อได้ทีเนี้ยก็เลยคุยกันเรื่องของ ตอนเนี้ยมันมันคริปโตมาไกลจนจนเรียกได้ว่าเราคุยกันเรื่องโลกใหม่ที่อยู่บนนี้แล้วอะ
อืม
โครงสร้างการแบบการแบบเขาเรียกอะไรนะ settlement แบบใหม่อะอืมของ transaction ของหน่วยงานรัฐการแทบจะเรียกว่าเอาการปกครองมาอยู่บนนี้ได้เลยอะถ้าเกิดว่าสร้างโลกใหม่เกิดขึ้นจริงๆนะครับผมก็วันมันมีศัพท์หนึ่งที่หลายคนอาจจะคุ้นหูกันบ้างแต่เราไม่เคยได้คุยกันเลยเนาะก็คือคำว่า ดาว governance นะครับก็คือคุยกันว่าโอเคถ้าถ้าโลกเก่าเนี่ยโครงสร้างแบบดูจะบีบคั้นแบบเนี้ยบางทีแล้วอ่ะมันอาจจะทำให้โลกใหม่ยิ่งเติบโตก็ได้เพราะว่าด้วยนอมของการบริหารการจัดการแบบที่เรียกว่า ดาว governance เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับผมก็เลยเป็นที่มาของ Metaverse Talk วันนี้ครับอ่ะก็
อา มา
ถามพี่คิมเลยว่าเอาคำว่าดาวก่อนอะไรพี่ดาวดาวไม่ใช่กาวใช่ไหม
ไม่ใช่กาวนะครับ
มันคืออะไรทำไมเราต้องเราต้องพูดคำเนี้ยถ้าถ้าได้ยินคำว่าดาวต้องนึกถึงอะไรอือฮึ
ดาวเนี่ยคือย่อมาจาก Decentralized Autonomous Organization นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือองค์กรที่ขับเคลื่อนตัวเองโดยกระจายศูนย์กระจายอำนาจนะครับ คำถามคือว่าดาวเนี่ยมันเกิดมาเพราะอะไรเกิดมาทำไมนะ
อืม
ก็คือตอบโจทย์เรื่องของความยั่งยืนนะครับ เอาจริงๆการกระจายกระจายตัวกระจายอำนาจเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะทำได้ดีนะ บางครั้งกระจายอำนาจอาจจะเชื่องช้านะ อาจจะแบบว่าแข่งขันช้าก็ได้นะครับ แต่การกระจายอำนาจหรือว่าการที่แบบให้ทุกคนมีส่วนร่วมตัดสินใจอะไรร่วมกันเนี่ยมันจะดีเรื่องของความยั่งยืนนะครับความยั่งยืนเป็นหลักแล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้าต้องยั่งยืนด้วยนะฮะ
อืม
อย่างแรกเลยเราเห็นพวกหุ้นไหมจันปุง หุ้นเนี่ยนะครับพอจะคุณจะเข้าตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า
คุณก็ต้องทำปรับโครงสร้างให้แบบว่า เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่เสี่ยงเกิน ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งพังพลาดไป หรือว่า ซี อี โอ ตายไปอะไรเงี้ย หุ้นของคุณจะอยู่ได้ มีโครงสร้างการบริหารที่ดีนะครับ แล้วก็กระจายอำนาจที่
อ่าฮะ
ที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือหุ้น เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันต้องเป็น
ครับ
Public Company นะเอ่อ
ครับ
ก็ ก็คือต้องแบบมีการระดมทุน มันต้องมีความเสถียรภาพแบบหนึ่งในกัน ดังนั้นเนี่ย จะเห็นภาพไงว่านี่แหละดาวออกแบบเพื่อการเขาเรียกว่ายั่งยืนนะครับ
ครับ
ถามคือแล้วแบบ Centralized ไม่ยั่งยืนเหรอ ไม่ต้องยั่งยืนยังไงนะครับ ต้องมาบอกกันว่าการรวมศูนย์นี้เป็นมีปัญหาอะไรบ้าง เรานับถึงประเทศครับ หรือทางภาครัฐ หรือแม้กระทั่งองค์กร หรือแม้แต่กระทั่ง เอ่อ เรื่องของบริษัทตลาดทุนตลาดหุ้นค่าเงินก็ได้
ครับ
ทำไมเหล่านั้นเนี่ยถึงพังทลายไปนะฮะ พังทลายไปเพราะว่าการอำนาจในการขับเคลื่อนทิศทางเนี่ยมันรวมศูนย์
อ่าฮะ
อย่างเช่นถ้าเป็นทางภาครัฐ
ครับ
อยู่ดีๆเจอคนดีก็ดีไป ก็ดีด้วยก็ถือดีไป
โอเค
ก็มันรวมศูนย์ไงนะครับออกแบบหัวคิดนะ
ครับ
ยิ่งรวมศูนย์มากนะครับ มันก็ยิ่งมีประเด็นของการตรวจทิศทางได้มาก ซึ่งดีเรื่องของอาจจะไปคล่องตัวไปเร็ว แต่ข้อเสียคืออาจจะผิดทางตกเหวก็มีเยอะแยะนะครับ นั้นคุณจะเห็นประเทศในโลกเนี่ยนะครับ มีการล่มพังเกิดใหม่ เกิดวิกฤตล่มพัง เปลี่ยนแปลงการปกครองรัฐประหาร โอ้โห บลาบลาบลา นั่นคือเยอะมหาศาลมากๆนะครับ แถมทั้งเกิดการประท้วงต่างๆนานามากมาย คำถามคือว่าการประท้วงนั้นเกิดเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เช่นปากีสถานมั้งใช่ไหม เกิดการประท้วงรัฐบาลนะครับ ความจริงนี้ก็หลายประเทศที่ตอนนี้กำลังถูกประท้วงอยู่นะครับ
ครับ
เผา
อืม
นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ คือเยอะมากๆเลยเรื่องความตึงเครียดนะครับ คำถามคือ เอ้า ทำไมต้องประท้วงด้วย ทำไมไม่ดีใจเหรอที่แบบปกครอง เพราะว่าคนหรือประชาชนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้นะครับประโยชน์หรือว่าไม่ข้องใจสงสัยในการดำเนินงานบริหารของทางรัฐบาล ว่าเขาเอื้อประโยชน์ต่อใครหรือเปล่าพวกพ้องหรือไม่นะครับ หรือแม้กระทั่งประชาชนเขาไม่รู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์จริงๆจากการตัดสินใจแบบนั้นของทางรัฐบาลนะครับด้วยทฤษฎีของของเกมแล้วเนี่ยนะครับทฤษฎีเกมนะครับ
ครับ
ถ้าวันนี้เนี่ยการกระจายอำนาจหรือให้คนโหวตกระจายอำนาจได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
อืม
การตัดสินใจนั้นจะถูกออกมาได้เขาเรียกว่าได้ประโยชน์ต่อคนส่วนมากมากที่สุด อ่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ถ้าการโหวตนี้การกระจายอำนาจที่ดีอย่างเช่นประชาธิปไตยอ่ะถูกไหม
ครับ
democracy ใช่ไหมประชาธิปไตย
ครับ ครับ
นะครับก็จะคนส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์นะครับ พอคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ปุ๊บมันก็จะปกครองกันได้ แล้วก็ happy แล้วก็ยั่งยืนอ่ะมองประมาณนี้อาจจะไม่ได้เร็วที่สุดเหมือนแบบเผด็จการนะที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงฉับไวว่องไวอะไรก็ตามนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยยิ่งระบบไหนเนี่ยมีความรวมศูนย์มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับผู้ที่กำหนดทิศทางก็จะเป็นคนที่มีอำนาจหรืออ่ะยิ่งถ้าประเทศเนี่ยรวมศูนย์มากก็เป็นเผด็จการถูกไหมอ่ะก็ชัดเจนนะครับดังนั้นพอเป็นเผด็จการเนี่ยนะครับการที่เขาจะดำเนินนโยบายอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับเขาอาจจะเอื้อประโยชน์ต่อต่อสิ่งที่เขาคิดหรือเขามีแนวคิดบางบางอย่างเนี่ยเขาจะไปในทางนั้นเช่นเขาจะไปเศรษฐกิจยุคยุคใหม่เลยสมมติล้ำเลยนะเอาคิดดีก็ได้ล้ำไปเลยนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการที่เป็นรวมศูนย์มากก็จะตกหล่น
อืม ครับ อืม อือๆ ครับ
ประชาชนหรืออาจจะมองข้ามประชาชนบางอย่างด้วยก็ได้นะฮะอย่างเช่นเอลซัลวาดอร์ก็ได้เอลซัลวาดอร์สำหรับผมผมก็ก็มองว่าเขาก็มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างอ่าเหมือนแบบไปทางแบบฝั่งเขาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็เลือกตั้งมาไงถูกป่ะแต่ว่าผู้นำเนี่ยมีมีทิศทางในการในในการกำหนดทิศทางของประเทศเยอะเยอะมากนะครับแต่ว่าดาวเนี่ยจะต่างกัน
อืม ใช่ ๆ อืม อืม
โอเคอย่างเอลซัลวาดอร์ก็ก็มีคนประท้วงนะไม่ใช่บอกว่า
โอเค
happy นะมีคนประท้วงเหมือนกันนะครับเขาก็ไม่ได้
เยอะเยอะเยอะ
ทุกคนไม่ได้ happy นะต้องต้องบอกก่อนนะครับ
ๆ อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลแต่รัฐบาลที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่รักชาตินะผมเป็นคนที่รักประเทศผมทำทุกอย่างเพื่อประเทศสำหรับผมผมเชื่อว่าคำพูดนั้นจริงนะครับเขาอาจจะรักชาติจริงๆก็ได้แต่ว่าด้วยความที่เขามีอำนาจมากเกินไปเขาจึงไม่ต้องแคร์การคานอำนาจของทางประชาชนหรือเสียงของประชาชนก็ได้เพราะเขามีอำนาจมากไงแล้วเขาก็คิดว่าเขารักชาติก็เลยทำกำหนดทิศทางในทางแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่อยู่ยั่งยืนนะครับถ้าเรามองขึ้นไปมีอำนาจก็เสียอำนาจพังได้ส่วนใหญ่ก็มาจากการบริหารที่ผิดพลาดนะครับหรือการรวมศูนย์นะครับหรือแม้ค่าเงินต่างๆนานาเนี่ยถ้าเรามองถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนมาช่วยอะไรอย่างแรกทำไมบิตคอยน์ถึงเป็นเงินที่คนต่างมั่นใจนะครับหนึ่งคือจันปุงบิตคอยน์เนี่ยด้วยสกุลของมันเนี่ยนะครับมันเป็นไม่เปลี่ยนแปลงแล้วกันนโยบายการเงินของบิตคอยน์ไม่เปลี่ยนแปลงถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีผลโหวตถึง
อะฮะ ครับ อือฮึ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือการกระจายอำนาจนะครับในการตัดสินใจกับทิศทางของบิตคอยน์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของชุมชน ไมเนอร์
อะฮะ
ดังนั้นมองจริงๆแล้วเนี่ยบิตคอยน์แทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับนโยบายต่างไม่เปลี่ยนแปลงมันจะต่างจากเงินสกุลใดสกุลหนึ่งที่อยู่ดีก็พิมพ์เงินมาจากที่ก็พิมพ์คนกำหนดอะอ้าวช่วงนี้วันนี้เศรษฐกิจแย่กูพิมพ์เลยปุ้งจบนะฮะ
ครับ อืม
เออแต่บิตคอยน์ไม่เปลี่ยนแปลงหมายความว่าต่อให้เกิดเศรษฐกิจพังแค่ไหนบิตคอยน์ก็เป็นบิตคอยน์
อา
มันจะสามารถรักษาค่าของมันได้นะครับ ซึ่งอาจจะต่างจากพวกเงินสดทั่วไปที่แบบว่าตอนที่เศรษฐกิจพัง เขาต้องพิมพ์เงินออกมาเพื่ออุ้มชูเศรษฐกิจถูกเปล่า แต่ว่าใน
ครับ
ไม่ได้บอกว่าการอุ้มชูเศรษฐกิจหรือการอัดฉีดไม่ดี แต่จะบอกในมุมที่ว่า แล้วเงินที่เปลี่ยนนโยบายแบบนั้นน่ะ มันโอเคไหม ถูกไหม ที่เปลี่ยนแปลง Stock to flow ของตัวเอง
อืม
การเกิดเงินเฟ้อ การเสื่อมค่า แปลว่าคุณไม่สามารถที่ ที่จะรักษามูลค่าได้ หรือไว้ใจได้แล้วกันกับเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้น ถูกไหมครับ งั้นบิตคอยน์จึง จึงน่าเป็นที่พึ่งพาได้เสียมากกว่าที่จะเป็นเงิน Fiat ก็ได้ อาจจะพูดในมุมนี้นะครับ แต่ถ้ามองของการบริหารประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
มันมีหลายปัจจัยมาก คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยเรารู้สึก เอ๊ะ ทำไมประเทศเราหรือการปกครองหรือการนโยบายมันช้าจังเลย มันเปลี่ยนแปลงช้าเหลือเกินนะครับ
ครับ
พอเปลี่ยนแปลงช้าเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีที่ดีกว่านี้เปล่าวะ หรือแม้กระทั่งโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ห้าปีที่ผ่านมาโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเลยนะฮะ
ครับ
คำถามคือมุมมองแบบเก่า mindset แบบเก่า หรือค่านิยมแบบเก่า ตอบรับโลกปรับตัวกับโลกนี้เร็วเท่ากับอันใหม่ไหม ความจริงคือไม่ใช่นะครับ บอกถึง
อือ ๆ
แนวคิดนโยบายและทางการเมืองทางการปกครองเนี่ยนะครับ เริ่มเปลี่ยนไปเร็วมาก มันมีแนวคิดทางการเมืองที่นอกกรอบขึ้นเยอะนะ มันมีอะไรที่นอกกรอบ นโยบายที่นอกกรอบขึ้นเยอะ แต่ความคิดนอกกรอบนั้นๆเนี่ยนะครับ
ใช่ๆ
มันก็ไม่ได้สามารถที่จะถูก approve จากระบบการปกครองแบบดั้งเดิมได้นะครับ ท่านถามว่า บล็อกเชนมาเกี่ยวอะไรกับการปกครองแบบนี้ นั่นคือการเอา
อืม
บล็อกเชนเนี่ยมาอยู่ในการปกครอง การควบคุม การทำงานร่วมกันขององค์กรอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ถึงเรียกว่าเป็น ดาว นั่นเองนะฮะ ดาวคืออะไรนะครับดาวคือการโหวต
อา
การมีสิทธิ์ในการออกเสียง โดยที่กระจายอำนาจและโปร่งใส บล็อกเชนเนี่ยมีข้อเจ๋งความโปร่งใสอยู่แล้วนะครับการตรวจสอบย้อนหลังได้
ครับ
การที่ไม่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบว่าไม่มีใครคนนึงมาคุมได้ ไม่มีหัวนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจริงอยู่บล็อกเชนเนี่ยกว่าจะโหวตกว่าจะอะไรก็คงจะช้ามากเหมือนกัน
อืม ช้า ๆ
แต่ว่าทางที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นทางที่ยั่งยืน
อืม
อ่ะผมเรียกว่ายั่งยืนแล้วกันนะครับ ยกอย่างเคสเคสหนึ่งครับของของประเทศรีโนนะครับ ไม่ใช่ประเทศโทษทีครับ เป็นเมืองรีโนนะครับ รัฐเนวาดาของสหรัฐอเมริกานะครับ
อะฮะ ครับ
รีโนเนี่ยออกเหรียญของตัวเองนะครับ และมีการทำเป็นการให้โหวตนะฮะ โหวตว่าคุณจะใช้ทรัพยากรอะไรนะครับ ผมชอบรีโนมาก เพราะว่ารีโนเนี่ยนะครับ มีการทำเหรียญใช่ไหม และมีการโหวตว่าควรจะใช้ทรัพย์สินของรัฐทำอะไรบ้าง มีเคสเคสหนึ่งเขาโหวตว่า ให้เอาที่ดินว่างเปล่าของทางทางรัฐเนี่ยนะครับ ของทางเมืองเนี่ยนะครับ โทษทีทางเมืองเนี่ยนะครับ
อือ ๆ
ทำเป็นอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเลยสิ แล้วก็เอาตังค์ที่จะเป็นรายได้นั้นเนี่ยนะครับ มาเข้าสู่ดาว ก็คือเข้าสู่ governance ดาว governance นั่นเอง
อ๋อ กองกลาง
อ่า
โอเค
กองกลางครับ แล้วเอาไปทำอะไรก็ต้องมาโหวตกัน เอาที่ไปทำอะไรก็ต้องโหวตกัน ซึ่งพอเป็นบล็อกเชนเนี่ยทุกอย่างโปร่งใสหมด งบประมาณต่างๆนานาโปร่งใสหมด ถ้าอาจารย์ภูมิได้ดูเรื่อง City ดาว มันแบบมันอยู่บนบล็อกเชนหมดเลยอ่ะ จะโกงจะ
อา ๆใช่
จะโกงยังไงวะ โหวตเท่าไหร่ก็รู้หมด มันโกงไม่ได้นะครับบล็อกเชนอ่ะ ดังนั้นเนี่ย
อือ ๆ
หนึ่งคือมันมาตัดเรื่องของตัวกลางที่น่าเชื่อถือออกไป คุณไม่ต้องมีตัวกลางที่น่าเชื่อถือแล้วนะครับ การทำงานอย่างโปร่งใส
ครับ
นะฮะ แล้วพอไปปุ๊บเนี่ย เอ้ย เห็นไหม ถ้าเรานึก นึก เรานึกถึงนะ การปกครองแบบดั้งเดิมก็ได้ ตอนนี้เรามีที่ดินตรงสนามบิน สมมุตินะ ที่ดินโล่งๆตรงสนามบินของทางภาครัฐ อย่างแรกเลยจะทำอะไรดีนะครับผมก็คิดแล้ว
อืม
เอ้ย ให้เจ้าสัวคนนี้ดีกว่าว่ะ รู้จักกัน เดี๋ยวไปทอนตังค์ ถูกไหม เพราะว่านโยบายของจันปุงอาจจะต้องมาจาก เอ่อ connection เดิม หรือความเป็น ไม่ ไม่โปร่งใสก่อน หรือแม้กระทั่งมีการเอื้อต่อ connection ของจันปุง เพราะว่ามันคือ centralized ไง จันปุงชี้นำค่อนข้างเยอะ
อา ๆ ๆใช่ ๆ
แต่ถ้าคนโหวตอ่ะมัน
อืม
มันอาจจะไม่ได้ไปทางใครไง ถูกไหม แต่ว่าพอมันเป็น centralized เนี่ยนะครับ มันมีปัญหาของ centralized ด้วย แต่เขาบอกว่าตัวกลางก็ดี คนกลางก็ดี ใช่ครับ แต่คุณต้องเชื่อใจเขาไงครับ แล้วเราพังกันมาเท่าไหร่กับความเชื่อใจนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าคนไว้ใจร้ายที่สุดเคยได้ยินไหมครับ
อืม
ตัวดีเลยนะครับ
อา ๆนั่นแหละ
ยิ่งเชื่อใจมากก็ยิ่งมีความเสี่ยงต่อการผิด ผิด เอ่อ ผิดคำพูดมากนะครับ หรือว่าผลลัพธ์ของการไว้ใจนั้นก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น ความเจ็บปวดก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ พอเป็นงั้นปุ๊บเนี่ยหมายความว่าไงครับ ถ้าการบริหารจัดการที่ดินแบบดั้งเดิมมีความนอกใน มีความปกปิดนะครับ มีความไม่โปร่งใส อาจจะเอื้อประโยชน์ต่อ
อือๆ
ต่อใครสักคนหนึ่งก็ได้ ถูกไหมฮะ แล้วอาจจะได้เงินตกหล่นหาย ส่วน แล้วสุดท้ายออกที่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ประโยชน์ เก็ตไหม
อืม ก็เพราะ เพราะว่าจริง ๆ มัน มันไม่ใช่คำว่านอกในขนาดนั้นหรอก เพราะบางทีก็ตรง ๆ เลยก็ได้ แต่อำนาจเยอะไง เพราะว่าอำนาจในการตัดสินใจเขาก็ทำได้
อืม
อะไรเงี้ย อืม อันนี้คือเรื่องของอำนาจหมายถึงว่าคนหนึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจโดยที่ผลกระทบมัน
ใช่
มันอยู่ในองค์รวมอะ มัน มันตกไปสู่คนที่แบบไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจด้วยนะฮะ ครับ
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ย ดาวเนี่ยก็จึงเป็นสิ่งที่เหมาะแล้วกันเนาะในการปกครองแบบยุคใหม่นะครับ ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าถ้าตัดซีเกมแล้วเนี่ยนะฮะ การที่มีคนรุ่นใหม่มาออกสิทธิ์ออกเสียงความคิดเห็น แล้วถ้าใครบอกว่ามันดีก็ดำเนินต่อไปเนี่ย ความยั่งยืนของประเทศเนี่ย คือขององค์กรนั้นเนี่ยจะ จะเกิดขึ้นนะครับ จะไม่ตายไปเหมือนโกดัก สมมติแบบโกดักบอกว่า เออ เจอเครื่องกล้องดิจิตอลแล้วถูกไหม เราก็บอกว่า เออ ไม่เอาหรอก อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันดำเนินผิดไง มันเลยก็ต้องเจ๊งต้องล้มไป และมีการโหวตต่างๆนานานะครับ
อืมๆ
มันก็มีสิทธิ์ในการขับเคลื่อนขึ้นไปได้ ตอนนี้ดาวเนี่ยเติบเป็น City ดาวแล้วนะครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่ง หรือว่าโปรเจกต์ Link ดาวเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็เริ่มกระจายตัวไปทุกที่เลยนะครับ
โอ้โฮ
และผมเชื่อว่าในอนาคตจะมีดาวอีกเยอะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นจุดที่ทดลองอยู่ ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ อืม
อืมๆ
นะครับ
ๆ ยาก ๆ แล้ว
อยากนะ
ยัง ยังยากแหละ อะ ก็ ก็เรื่องของเรื่องคือมุมเนี้ยมันก็จะมีประเด็น จริง ๆ เรื่อง เรื่องดาว ดาวมันมีประเด็นอยู่ สองสาม ประเด็นเลย อย่างแรกก็คือระบบอะได้แหละ โปร่งใสได้แหละ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือการที่มันต้องเอามาใช้ในชีวิตจริง ก็คือหมายถึงว่า โอเคแหละ มันเหมือนเอาระบบโหวต ระบบเอกสาร ระบบภาษี ระบบการเงิน ขึ้นไปอยู่บนบล็อกเชนหมดเลย เพราะว่า ก่อนหน้านี้ถ้าเราจะนิยามบล็อกเชนอ่ะ เราจะกว่าจะเข้าใจว่า Bitcoin อ่ะมันต่างจาก online payment ยังไง
อืม
ก็คือเหมือนว่าเอ้ยเงินมันเหมือนเงินมันไปเลยเงินจากกระเป๋าหนึ่งไปสู่อีกกระเป๋าหนึ่งเคลื่อนย้ายจริงๆมันไม่ใช่แค่ระบบบัญชีที่แบบธนาคารไปบอกกันนะนะเออว่าแบบเราต้องเชื่อใจตัวกลางประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยมันคือตัวของเงินไงแต่มันก็เอาไปปลดล็อกเรื่องของเอกสารเรื่องของอำนาจอะไรต่างๆของคือเอกสารภาครัฐทุกๆอย่างอ่ะมันก็คือเป็นการใบอนุญาตนู่นนี่นั่นอ่ะ
อืม อืม ครับ
ก็คือที่มันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนอะกว่าเราจะแบบเออเขาเรียกอะไรยืนยันว่าเป็นคุณจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็คือพอพอคริปโตมันคิดมาแล้วเนาะว่ามันเป็นระบบยืนยันตัวตนเข้ารหัสอะไรก็ว่าไปอ่ะมันเอามาปรับใช้กับพวกนี้ได้เลยก็อย่างที่เคสที่พี่คิมบอกมานั่นแหละว่าเฮ้ยมันมีการเอามาปรับใช้แล้วจริงๆจุดตายจุดหนึ่งที่ที่มองเห็นตอนนี้ก่อนแล้วกันก็คือแต่ถึงเวลาโหวตเราก็ต้องให้คนไปทำอยู่ดีมันจะ
อืม
effective ขนาดไหน
ใช่ คือผมว่ามัน มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายหรอก ผมคิดว่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดเมืองใหม่ๆ หรือ Metaverse ก่อน Metaverse เนี่ยอย่างน้อยคนที่เข้าเป็นคน Crypto หรือมีความเข้าใจเรื่องของ ดาว เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดก่อนนะครับ
อืม
มันเกิดประเทศเอสโตเนียอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเป็นประเทศเกิดใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับ เออ
อืม
มันก็พอได้เหมือนกัน
ครับ
พอเห็นภาพว่ามันเกิดใหม่ มันดูความเข้าใจอะไรได้ง่ายกว่า นั้นผมว่า ดาวเป็นเหมือนจะเป็นคอนเซปต์อยู่
อา
คอนเซปต์อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มเห็นอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าโลกมันดีขึ้น
โอเค
มัน มัน มันแก้ปัญหาการปกครองแบบรวมศูนย์มานานน่ะ เออ ความยั่งยืนน่ะของโลกอะไรเงี้ย มัน มันอาจจะไม่ได้ มันมันปัญหามานานอะ
อืม
แล้วนี่อาจจะเป็นหนึ่งในการแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ครับ อืม โอเค สี่ทุ่มแล้วครับ ทุกคนไปดูจัดตามกันเถอะนะครับ
อ๋อ สีด้วย
แต่จงสรุปแล้วเนี่ย เออ ผมจะดูจัดตามด้วยเนี่ย
แล้วต้นเหรอเฮ้ยจริงๆจริงๆมันจะมีอีกคำถามหนึ่งจะถามว่าแล้วมันจะยั่งยืนจริงเหรอเพราะว่าจริงๆดาวดาวอะ cycle มันสั้นมากเพราะว่าจุดตายของดาวเลยที่เมื่อเทียบกับ Centralized ก็คือโอเคถ้าทุกอย่างมันมันเป็นผลลัพธ์มันมันเราพยายามจะเลือกผลลัพธ์ที่ดีที่สุดขึ้นมาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เรื่องของเรื่องก็คือพอโหวตมาแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดอันเนี้ยมันแก้ช้าแล้วสักพักมันพังก่อนที่ที่เราจะคิดวิธีการแก้ปัญหาขึ้นมาอีกเหมือนโปรเจกต์ที่เอ่อพังเรื่องของดาวไปก่อนหน้านี้อาจจะต่อในสัปดาห์หน้า <laughs> แล้วกันนะครับโอเคโอเคก็สี่ทุ่มแล้วคุยเพลินๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังไลน์นี้นะครับก็ถ้าสรุปคลิปคลิปนี้
ได้ ขอบคุณทุกคน
<laughs> เกริ่นซะยาวเลย <laughs> เนื้อคลิปอยู่นิดเดียวโอเคถ้าถ้ามาสรุปคลิปคลิปนี้นะครับว่าวันนี้เราพูดถึงอะไรก็คือเมื่อเมื่อเทียบกับตัวของเออเอาใหม่เอาใหม่ก็คือพูดถึงว่าเอ่อวันนี้เรื่องของ Metaverse Talk นะครับเรามาคุยกันเนาะเห็นชื่อหัวข้อแล้วก็คือเมื่อโลกเก่าไม่เข้าใจไปโลกใหม่กันดีกว่าด้วยความว่าอีเวนต์วันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอีเวนต์ของการเก็บภาษีอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้า
อืม
connect ต่อจากในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของดราม่าเว็บสามใช่ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างของเว็บสามจริงๆเนี่ยมันมัน decentralize ขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าเออตัวโครงสร้างเว็บสองเองอ่ะ เขาเรียกอะไรเอ้ยไม่ก็คือพอมาเว็บสามแล้วอะ เออบรรดา วี ซี ทั้งหลายหรือว่าบรรดาแบบนายทุนใหญ่ๆก็จะเป็นเจ้าของมันอยู่ดีก็มีอำนาจในการเปลี่ยนกฎเปลี่ยนอะไรได้เนาะแต่ว่าเออตรงนั้นเราก็คุยกันถึงว่าเฮ้ยแต่ว่าลองไปดูผ่านของประวัติศาสตร์สิว่าจริงๆแล้ว ความ decentralized อ่ะมันเป็นความต้องการของมนุษย์อยู่แล้วที่พยายามจะให้มันเกิดขึ้น เทคโนโลยีมีมีหน้าที่ของเทคโนโลยีว่าทำให้มันพร้อมให้มันเกิดขึ้นได้ แต่จะใช้ไม่ใช้จะใช้ในทางที่ดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งมันคือเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับเรื่องของเว็บสามมันก็คือการปลดล็อกให้เทคโนโลยีเนี้ยมันมันทำให้การกระจายอำนาจเป็นไปได้มากมากขึ้น นะครับผมซึ่ง เออก็เชื่อว่าจะดีขึ้นแหละวันนี้ก็เลยได้เห็นตัวอย่างพอดีว่าเราก็นั่งคุยกันตรงที่ว่า เออเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่ที่เขาเรียกอะไรมันดันมาสุดแล้วก็คือถ้าเกิดว่าตัดเทคโนโลยีถ้าเกิดว่าตัดเรื่องของบล็อกเชนอะไรเงี้ยออกไปนะครับเว็บสามอะไรเงี้ย แล้วดูที่ระบบการปกครองของแต่ละประเทศเนี่ยเราก็เห็นถึงความอยากจะกระจายอำนาจให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตามทฤษฎีเกมแล้วเนี่ย เออยิ่งกระจายอำนาจมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยั่งยืนมากเท่านั้น work ไม่ work อีกเรื่องนึงแต่ว่า เออโดยรวมแล้วอะเรามักโดยองค์รวมอะประเทศมักจะตัดสินใจในทิศทางที่ผลกระทบกับแต่ละคนอะผลกระทบด้านลบน้อยที่สุดนะครับแล้วมันจะไปต่อได้มันจะยั่งยืนอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งแนวคิดแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าด้วยสิ่งที่มันมีอยู่ด้วยระบบของภาครัฐการตรวจสอบเอกสารอะไรเงี้ยดันไปยังไงก็ไปไม่ถึงพี่คิมก็เลยพูดถึงเคสว่าเฮ้ยพอบล็อกเชนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะได้ยินคำนี้เยอะคำว่า ดาว ดี เอ โอ นะครับผมย่อมาจากอะไรนะ Decentralized
Autonomous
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 Organization
Organization โอเคนะครับเจอซึ่งคำนี้ไม่
อืม
ถ้าจะเอาคำแปลเป๊ะๆเนี่ยช่างมันเถอะนิยามเนาะมันมันก็ยากไปหน่อยแต่ว่าพูดถึงมันจะจำยากไงแล้วมันจะไม่รู้ว่าจะใช้กันทำไมแต่ว่าถ้า ให้พูดคำว่าดาวพูดคำนี้เรานึกถึงคำว่าอะไรนะครับพี่คิมก็ให้นิยามมันว่า เออเรื่องพวกนี้แหละที่พูดมาว่าเฮ้ยมันคือความพยายามของมนุษย์เนี่ยที่อยากจะกระจายอำนาจให้มากที่สุดแล้วบล็อกเชนอ่ะมันตอบโจทย์พอดีมันมีเขาเรียกอะไรนะมันมีความโปร่งใสถ้าจะกระจายอำนาจพวกนี้มันทำบนนี้ได้มันก็คือการที่ เออเอาโครงสร้างการปกครองการบริหารแบบกระจายอำนาจเนี่ยมาวางไว้บนบล็อกเชนนั่นเองนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า ดาว นะครับผมเอ่อพี่คิมก็เลยพูดถึง use case ต่างๆที่ตอนเนี้ย มันทิศทางมันไปทางนั้นแล้วก็คือใครที่อยากจะกระจายอำนาจเนี่ยก็พยายามจะเอาบล็อกเชนมาปรับใช้นะครับก็พูดถึงโครงการของ City ดาว นะครับแล้วก็เป็นของรัฐอะไรนะของรัฐเนวาดาก็คือมีมีคอยประจำเมืองของ ของสหรัฐอย่างเงี้ยที่ ที่เขาก็พยายามจะทำแหละก็คือเอ่อถ้าเกิดว่าโครงสร้างการโหวตการการบริหารจัดการอย่างเงี้ยปกติเนี่ยกว่าจะโหวตโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะทุกคนที่กว่าจะ คนหนึ่งสสคนหนึ่งสวคนหนึ่งอ่ะจะเสนอขึ้นมาเสนอร่างว่าเฮ้ยอยากจะผลักดันเรื่องเนี้ยแล้วเรียกให้ทุกคนมาโหวตในทางปฏิบัติให้ประชาชนทุกคนโหวตไม่ได้นะมันก็จะโหวตได้แค่ในสภาประชาชนอ่ะจะโหวตเรื่องใหญ่จริงๆก็คือเรื่องของ เอ่อประชามติในบางเรื่องแต่ว่าที่เราคุ้นเคยกันก็คือเป็นการเลือกตัวแทนนี่แหละเลือกสสสวเนาะมันก็ได้แค่ประมาณนี้แต่ว่าพอเอาตัวของบล็อกเชนมาใช้เนี่ยมันทำให้เอ้ยโครงสร้างต่างๆเนี่ยถ้าอยากจะเสนอ proposal อะไรขึ้นมาว่าแบบเอ้ยอยากจะให้ทิศทางมวลรวมอ่ะอุ้ย โอเคแดงยังอยู่ใช่ไหมอ่ะทิศทางทั้งมวลรวมอ่ะ ไปในทิศทางไหนอ่ะเสนอมาแล้วแล้วการโหวตอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับมันก็จะพูดถึงว่าการ improvement พวกเนี้ยเกิดขึ้นแต่นอกจากนั้นก็คือ นอกจากเรื่องของการโหวตแล้วเนี่ยมันยังมีโครงสร้างเรื่องเอกสารเนาะที่แบบคอขวดทุกอย่างจะน้อยลงมันก็น่าติดตามเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ทีนี้ไปถึงว่า เออมันก็ย้อนกลับมาว่าจะก็จะมีประเด็นว่าเฮ้ยมันจะ work จริงๆเหรอเพราะว่าถึงแม้ว่าทุกๆอย่างอ่ะจะอยู่บนบล็อกเชนก็ตาม แต่พอโหวตแล้วอ่ะก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกว่าคน ที่ ที่โหวตอ่ะพอพอโหวตแล้วคนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบอ่ะเขาทำตามนั้นหรือเปล่านะครับมันก็ดูจะเป็นประเด็นที่เอ๊ะ แล้วแล้วมันจะ work เหรอแต่ว่าย้อนกลับมาก็คือ ตัวของบล็อกเชนเป็นหนึ่งเทคโนโลยีเท่านั้นเอง แต่โครงสร้างการกระจายอำนาจอ่ะมันคือความคิดของผู้คนมันคือพฤติกรรมของคนที่อยากจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันจะ work หรือไม่มันอยู่ที่ว่ากลุ่มของชุมชนตรงนั้นน่ะมีความอยากจะให้มันเกิดขึ้นมากแค่ไหนนะครับทำให้สิ่งที่น่าจับตาอย่างหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดว่าโครงสร้าง DAO มันจะ work จริงๆอ่ะน่าจับตาในเรื่องของ Metaverse นี่แหละเรื่องของโลกเสมือนเพราะว่ามันเป็นการรวมของคนคริปโตหลายๆคนเนาะที่มีความคิดที่อยากจะกระจายอำนาจเหมือนเหมือนกัน decentralize เหมือนกันเนี่ยจะมาก่อร่างสร้าง DAO ขึ้นมาว่าเอ้ยกฎเกณฑ์มันจะเป็นประมาณไหนแถมอีกประเด็นหนึ่งก็คือหลายๆครั้งอ่ะเวลา เวลาที่โหวตกันขึ้นมาอ่ะถ้ามันเป็นโครงสร้างของคนอ่ะโหวตปุ๊บต้องให้คนไปทำแต่ว่าหลายๆครั้งพอ พอ พอมันอยู่บนบล็อกเชนอ่ะพอมันเป็นแบบ code run อะไรแบบเนี้ยหลายๆ proposal อ่ะมันคือการแก้โค้ดนะ ก็คือพอโหวตผ่านปุ๊บกฎทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับก็จะคล้ายๆ Bitcoin นั่นแหละที่มันมีการเปลี่ยนกฎมาเรื่อยๆนะก็คือเรื่องของการอัปเดต SegWit หรือว่าเอ่อล่าสุดก็คือ Taproot อย่างเงี้ยก็คือต้องให้เอ่อ node อะโหวต เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คืออันนั้นก็คือเหมือนเป็น proposal ของโค้ดเนาะพอโหวตผ่านปุ๊บก็เอาไป run เอาไปอะไรนู่นนี่นั่นเอ่อกฎเกณฑ์ต่างๆก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยมันก็จะดูดูจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นน่าติดตามเหมือนกันว่า Metaverse มันไม่ได้เกิดแค่การตอบโจทย์อุตสาหกรรมอะไรต่างๆตอบโจทย์นี้ผู้คนแล้วด้วยแต่ว่า Metaverse ยังมี unfair advantage ตรงนี้แหละว่าพอมันใช้คนน้อยลงอยู่แล้วด้วยแล้วระบบการกระจายอำนาจอ่ะยิ่ง ยิ่งเราใช้คนมากน้อยมากเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งกระจายอำนาจได้มากเท่านั้นเพราะว่าเราจะไม่ต้องใช้ความเชื่อใจเนาะด้วยความ trustless แบบเนี้ย น่าคิดเหมือนกันว่าระบบเศรษฐกิจอะที่ที่มันจะเกิดขึ้นใหม่อะบนโลกใหม่ Metaverse เนี่ยพอระยะยาวแล้วอะมันต้องรันแข่งกับประเทศต่างๆอะมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันจะอย่างที่พี่กิมบอกเลยว่า Metaverse น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรถึงแม้ตอนนี้ภาพจะยังไม่ชัด แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าพอ Metaverse มันเริ่มสร้างแล้วอะเหมือนตึกมันเริ่มสร้างแล้วอะมันจะเริ่มเกิดอาชีพขึ้นมาบนนั้น และนั่นแหละคือโอกาสของทุกๆคนที่ที่จะเข้าไปหาตำแหน่งของตัวเอง เข้าไปหาอาชีพในตัวเองอะแล้วมันน่าสนใจมาก จี ดี พี น่าจะเติบโตเยอะมากๆ ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับสำหรับคลิปวันนี้ครับผม
ขอบคุณทุกคนครับ มาแล้ว ขอไปหาจะตามแล้วเว้ย โอเคขอบคุณเดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเคครับโอเคครับ อา
บ๊ายบายครับ
ครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.